สวัสดีค่ะทุกคน นี่นั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่ในสวนหลังบ้านนะคะ ดอกไม้หอมมาก หอมสุดๆเลย ทุกคนช่วงนี้หม่ามี้แอฟทักษอรก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวเนาะหม่ามี้ก็ มีโปรโมทละครแค้นแหละที่จะลงจอวันที่ 7 เนี่ยแอดก็เลยจะมาถามทุกคนนะคะว่ามีใครตามคู่จิ้นคู่นี้เหมือนแอดบ้าง นั่นก็คือนุ่นจอสเวอาร์ทุกคนคู่นี้เอาจริงๆนะแอดก็ชอบคือชอบมาตั้งแต่ละครเรื่องแรกที่ทั้งคู่เจอกันแล้ว พี่สาวกับเด็กดื้อแอดก็จิ้นยาวมาเลยนะ เพียงแต่ว่าไม่ได้จิ้นเท่าคู่ของหม่ามี้แอฟทักษอรกับน้องต่อนะคะ ก็คือแอดก็เป็นแฟนคลับนุ่นนั่นแหละ เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปวิดีโอไม่ได้พูดถึง แต่ก็แอบฟินคู่นี้มาตลอดนะ แอดจิ้นในจอนะคะ เพราะว่านุ่นเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้ว แต่แอดก็จะจิ้นแบบว่าในมุมของอวตารน่ะเหมือนแบบ พี่สาวกับเด็กดื้อน่ะเขาอวตารมีอยู่อีกโลกอะโลกสองใบอะทุกคนแล้วเราก็ชอบมากแล้วเป็นคนคลั่งรักอะเวลาเห็นแบบคนรักกันน่ะละครที่แบบเป็นแนวแบบ คนรักกันคลั่งรักอะเราจะชอบดู ถ้าละครแนวเครียดๆน่ะจะไม่ชอบมาก ล่าสุดนี่ละคร ของพี่นุ่นกับน้องจอสทำไม จะลงจอก่อนหารักด้วยใจเธอก็ไม่รู้ teaser อะไรทุกอย่างมาแล้วทุกคนชอบมาก เอ้ย คือปกติเราเป็นคนชอบละครแบบแนวแบบนี้อยู่แล้วอะละครแนวแบบว่าคลั่งรักเบาๆสบายสมองอย่างเงี้ยอย่างละครแค้นของหม่ามี้แอฟทักษอรน่ะโดยส่วนตัวแล้วไม่ชอบละครแนวแบบนี้หนักปวดหัว แต่ว่าก็จะให้กำลังใจหม่ามี้แอฟทักษอรนะก็จะดู แต่คิดว่าละครที่เราจะต้องดูช่วงนี้นะ ช่วงระหว่างที่รอ หารักด้วยใจเธอ on air เนี่ย ก็ต้องเป็นละครของจอสนุ่นเรื่องนี้เลยทุกคน โคตรเหงาเราสองคนทาง GMMTV นั่นเอง เฮ้ยน่ารักอ่ะ คือจะบอกว่าเราอ่ะตามจอร์จกับนุ่นมานาน แล้วก็จะเห็น moment ของความเป็นแบบ พี่สาวกับเด็กดื้อของคู่นี้ คือจอร์จกับนุ่นน่ะเขาจะเจอกันนอกรอบแบบว่า บางครั้งอ่ะเจอกันแบบไปมีไปกินข้าวมีแบบ นี่นู่นนั่นแล้วก็มีคอมเมนต์แซวกันตลอดเราดูกี่ครั้งเราก็ชอบอะทุกคนเราชอบความสัมพันธ์แบบน่ารักแบบน่ารักแบบเนี้ยน่ะ คือเป็นพี่เป็นน้องกันแบบทั้งคู่ก็รู้ว่ามีแฟนคลับ FC ที่เขาแบบฟินจิ้นคู่นี้ใช่ไหมแต่เขาจิ้นในจอน่ะทุกคนเขาไม่ได้มาจิ้นนอกจอใช่ไหมแต่ว่านุ่นจอร์จน่ะก็ไม่เคยปล่อยมือเลยมีความน่ารัก แล้วก็ดูสิ สุดท้ายก็โคจรมาเจอกันจนได้ แล้วก็แบบเป็น feel แบบ feel น่ารักด้วย โคตรเหงาเราสองคน โอ้ยอินน่ะแล้วเมื่อไหร่แอปต่อจะมีมั่ง ใช่ไหม FCF ต่อก็รอมานานแล้วเนาะทุกคน นะ มาทุกคนเราชวนนะ มาดูนะคะโคตรเหงาเราสองคนคือ on air เดือนหน้าแล้วนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่า on air เมื่อไหร่ on air ทุกวันจันทร์อังคารนะคะ สองทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 เริ่มวันที่ 5 มิถุนายนนี้แล้ว ทุกคนไปฟินไปจิ้นกันนะ โคตรเหงาเราสองคน ดูไปพลางๆก่อนที่หารักด้วยใจเธอจะ on air นะจ๊ะ สำหรับละครเรื่องโคตรเหงาเราสองคนนะคะ เรื่องย่อก็จะประมาณคร่าวๆดังนี้เนาะ ถ้าใครที่ชอบละครแนวนี้รับรองนะคะ ถูกใจก็เป็นเรื่องราวของสาวสวยที่ชื่อว่ามีนานะคะ มีอายุ 30 ปี เธอก็เป็นแบบทำงานเป็นไอทีอ่ะทุกคนเลยด้วยความที่แบบเบื่องานประจำทำไปแล้วมันไม่มี passion นางนะคะ ก็แบบว่ามาทำงานเป็นคนส่งพัสดุจนวันหนึ่งเธอก็ได้เจอกับหนุ่มหล่อที่ชื่ออาทิตย์ รับบทโดยเอียงสิทธานะคะ เธอก็ตกหลุมรักเขาทันทีตั้งแต่วันแรกที่เห็นเลยนะคะ แล้ววันหนึ่งขณะที่มีนานะขับรถส่งของอยู่ อาทิตย์ก็เกิดอุบัติเหตุ มีนาก็เลยได้เข้าไปช่วยเขาแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลนะคะทุกคน แล้วนางก็สวมรอยเป็นแฟนปลอมๆให้ครอบครัวอาทิตย์ได้เห็นนะคะ ซึ่งครอบครัวอาทิตย์พอเห็นว่าแบบเฮ้ยอาทิตย์มีแฟนเป็นมีนาต่างก็ดีใจนะคะที่ได้เจอแฟนของอาทิตย์ แต่ว่า อุปสรรคมันอยู่ที่น้องชายของอาทิตย์นะคะที่ชื่อทัน ทันก็รับบทโดยจอสเวอา <laughs> ซึ่ง ทันเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อนะคะว่ามีนาเนี่ย จะเป็นแฟนของพี่ชายของตัวเอง ทันแล้วก็มีนาก็ต่างช่วยกันดูแลอาทิตย์ จนอาทิตย์นะคะหายดี แต่ว่าทันกับมีนาเองต่างมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ แต่ปัญหามันก็เกิดขึ้นมา เพราะว่าวันหนึ่งนะคะ แฟนสาวของอาทิตย์ที่ชื่อว่าเคที่รับบทโดยน้องแจนพลอยชมพูเป็นแฟนสาวตัวจริงของอาทิตย์ก็ปรากฏตัวขึ้น แต่ว่าเธอกลับมีความรู้สึกดีให้กับทัน เอายังไงยังไง เรื่องราวความสัมพันธ์ความรักของสี่คนจะเป็นยังไง แล้วมีนาเอง จะ รู้ไหมว่าใจตัวเอง ระหว่างทันกับอาทิตย์รักใครกันแน่ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นเรื่องราวดีๆของแบบว่า โคตรเหงาเราสองคน <laughs> ที่ทำให้คู่จิ้นนะคะ นุ่นจอร์จกลับมาเจอกันอีก ใครที่ชอบละครแนวนี้นะแอดมินบอกเลย มาดูเถอะ ดูรอไปพลางๆก่อนนะคะ ก่อนที่หารักด้วยใจเธอของมามีแอปทักษรแล้วก็น้องนนกุล ลงจอ ส่วนตัวแอดก็เป็นชอบละครแนวนี้อยู่แล้วค่ะทุกคนคือละครแนวแบบรักโรแมนติก รัก comedy แล้วก็รักดราม่านิดๆอะไรอย่างเงี้ยชอบแต่ว่าถ้าเป็นดราม่าหนักๆแบบครอบครัวแบบ พังทลายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยชอบมากนะดูแล้วปวดหัว ทุกคนแล้วเมื่อวานนะคะ GMMTV ก็ปล่อยคลิป โคตรเหงาเราสองคน special โดยการนำนักแสดงนะคะนักแสดงนำ ทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นนุ่นเป็นจอสเป็นเอียง ออกมาพูดคุยนะคะถึงตัวละครในเรื่องนี้ทุกคนน่ารักมากโดยเฉพาะนุ่นกับจอสโอ้โหพูดถึงกันแบบน่ารักมากแล้วก็เคมีเคใจสุดๆนักแสดงคนอื่นๆนะคะก็แนะนำเลยว่าใครที่ชอบละครแนวนี้นะคะ รับรองฟินจิ้นจิกหมอนแน่โรแมนติก comedy แล้วก็ครอบครัวของพระเอกโอ้โหตัวตึงตัวตึงของความฮาไม่ว่าจะเป็นพี่สุเมธนะคะ ดาด้าอย่างเงี้ยโอ้ทุกคนแค่เห็นแบบว่า teaser ที่ตัดมาแค่นี้ก็สนุกแล้วแนะนำเลยนี่เข้าไปใน GMMTV นะคะ โคตรเหงาเราสองคน special มีอยู่4คลิปนะทุกคนเข้าไปดูเลยแล้วจะแบบ3 ปีที่นุ่นจอชไม่ได้เจอกันกลับมาเจอกันอีกครั้ง ทำให้แอดมินคิดว่าถ้างั้นแอปต่อก็ต้องมีคนเห็นสิเพราะว่านุ่นนะให้สัมภาษณ์ว่า นุ่นก็บอกในคลิปนะคะว่าแบบแฟนคลับ FC นุ่นจอร์จเนี่ยเขาก็เรียกร้องมาทาง GMMTV ก็พยายามหาบทนะคะให้ทั้งคู่กลับมาเจอกันจนมาลงตัวที่โคตรเหงาเราสองคนโอ้ยทุกคนน่ารักมากไปดูค่ะไปดูค่ะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ